สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมาย แฮปปี้ Channel ความสุขปลูกได้กับสมหมาย แฮปปี้นะคะ วันนี้แม่ปูนะคะ จะพาทุกคนมาชมสวนเมลอนนะคะ รอบที่สี่ของพี่ชายนะคะ แม่ปูห่างหายจากการถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆเยอะเลย วันนี้มีโอกาสนะคะ พาทุกคนมาชม โปเตโต มะเขือเทศราชินีนะคะ ทุกคนลูกสวยๆ
เซอราลิโน
อะไรคะ
เซอราลิโน
อ๋อไม่ใช่ราชินี เขาเรียกเซราริโน <laughs>
กิโลละห้าร้อยหรือสามร้อย
จริงอ่ะ
แพงที่สุดในบรรดามะเขือเทศผัก
อุ้ยมะเขือเทศแพงที่สุด คนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแสงมันจ้าน่ะ อู้มะเขือเทศแพงที่สุด หวานไหมอ่ะ ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปูจะเด็ดให้ทุกคนได้ชิมพร้อมกับแม่ปูนะคะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีถ่ายใหม่ก่อน ทุกคนดู มะเขือเทศ เซราลิโน เหรอ ชิมได้ไหมคะ เราจะเด็ดชิมหนึ่งลูกนะคะทุกคน เอาลูกนี้แล้วกัน อุ้ยมันงอมแล้วน่ะ เจอฝนด้วยนะทุกคน เช็ด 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 อืม หวาน ลูกนี้แตก อืม เดี๋ยว ทุกคน เมื่อกี้แม่ปูถ่ายทางขวาง อันนี้แม่ปูถ่ายทางยาว ทางสูง ทุกคนงงๆหน่อยนะ ดูคลิปแม่ปูรอบนี้ อืม หวาน มีไม่กี่ลูก มีอยู่สามต้น ทุกคน แม่ปูชิมของพี่ชายแค่นี้ เดี๋ยวเขาไม่พอชิมของเขานะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ปูถ่ายมุมอื่นให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ต้นที่สอง ที่สามสิ ที่สาม ต้นที่สามนะคะทุกคน อู้ พวงนี้ดกมาก อู้ ทุกคนแสงแสงเจิดจ้ามากเลยนะคะ แม่ปุ๊ถ่ายถ่ายมาแล้วก็เขาจะออกมืดมืด เดี๋ยว มืด โอเค ปรับความสว่าง ทุกคน ปลูกในดงเมลอนนะคะ ปลูกมะเขือเทศร่วมกับเมลอน นี่ นี่นะคะ เมลอนมีแค่หนึ่งโรงเรือนนะคะ อันนี้ปลูกได้รอบที่สี่แล้วนะคะทุกคนเนาะ วันนี้แม่ปูพาทุกคนมาชม สวนเมลอนของพี่ชายแค่นี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ถ้าคิดถึงคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ต่อไปแม่ปูจะหาเวลาทำคลิปรัวๆๆเลยค่ะทุกคน คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ